สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อลังการ บินฮอแห่นาคโปรยทาน รถจักรยานยนต์ อลังการมาก งานบวชลูกชายสทขึ้นเฮลิคอปเตอร์แห่นาคโปรยทานรถจักรยานยนต์ ที่จังหวัดสมุทรสาคร พิธีอุปสมบทสิบเอกสุรศักดิ์หวนสันเทียบุตรชายคนเดียวของนายจันทร์หวนสันเทีย สมาชิกสภาเทศบาลตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อลังการณวัดบางปิ้ง โดยในช่วงเช้าได้นิมนต์พระอาจารย์เสือ นั่งเฮลิคอปเตอร์ บินตรงมาจากประเทศมาเลเซีย เพื่อมาแจกกำไลวัตถุมงคลให้แก่ผู้ร่วมงาน ก่อนจัดให้นาคขึ้นเฮลิคอปเตอร์ บินวนเป็นการประเดิมการแห่นาคทางอากาศหนึ่งรอบ จากนั้นได้ลงสู่ภาคพื้นดิน แห่นาคตามประเพณีปฏิบัติ ก่อนมีพิธีโปรยทานจำนวนนับไม่ถ้วน พร้อมด้วยเงินสดลอตเตอรี่ กระเป๋าผ้า และรางวัลใหญ่ๆ อย่างรถจักรยานยนต์ปั่นไฟฟ้า 7 คัน กับรถจักรยานยนต์อีก 1 คัน ท่ามกลางผู้ร่วมงานนับพันคน เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2566 ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ